ห้าโมงครึ่งเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ LWC ลุมพินี World Championship Super Champ ศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์สาย บี การต่อสู้แบบแพ้คัดออกของ สี่ ยอดมวยแกร่ง เพชรปราบ หยกฟ้ามวยไทยยิม มวยจอมฝีมือล้านนา ขาลุยจากเชียงราย พ็อกบิวแฟเทค จอมทรหดพันแกร่ง นักสู้สายเลือดหนองบัวลำพูฟินแลนด์ แม็กซิม บานิส ขุนศอกทะเลทรายจากอิสราเอล โมฮัมหมัดรามานี พยัคฆ์ร้ายเปอร์เซียจากอิหร่าน ร่วมด้วยศึกไต่บัลลังก์ลุมพินี พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ นักสู้เมืองสองแคว เพชรศรีนินทีเด็ด เก้าเก้า จอมเสียบแทงจากพิษณุโลก พบเมียนมาสายบวก ซ่อนรักแฟเทค มวยอาวุธหนักฝีมือครบเครื่อง พร้อมคู่มวยสุดเดือด มันระทึกใจรวม เจ็ด คู่ ลุมพินี World Championship Super Champ สดทางช่อง แปด เสาร์นี้ ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป แฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ